บ้านแล้วอ่ะ
เรา
จะกลับแล้วเหรอ
พ่อ พ่อ พ่อ
<laughs> พ่อ
พ่อ พ่อ
รองเท้าสุนิตาไปไหนล่ะรองเท้าหนูอ่ะ ฮะ อยากเห็นรองเท้าสุนิตาสวยไหม
พ่อละ
นู่นอยู่ช่องนู้นไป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 
ตอง
<laughs>
จุกนุ่มจ้ะ
สุนิตาไม่ใส่ถุงเท้าเหรอไปโรงเรียนอ่ะ
จุกนุ่ม
เขาใส่ให้แกถอดออกไหม
อ๋อถอดออก
แกใส่ไม่ติดไหม รองเท้าก็ถอดออกนี่ก็เล่น
ยังไม่ชินเนาะอะไรก็ไม่รู้มันล็อกไว้
ยังไม่ชินเลย
ร้อนร้อน
จะถอดทั้งกระโปรงมันนะ
<laughs> ไหนดูสิ
จุก
ไอ้จะเอ๋
นม
จุกนมน้อง นะน้องพลอยไม่ต้องใช้แล้ว
ใช้
ใช้เหรอ <laughs> คนอะไรกินโออิชิก็ต้องใส่ขวดนม หืม
อะไร
ไหน จุกนมเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้กัดเล่น ไว้ให้
เล่นอยู่
ใช่หมามันคันฟันไงก็ต้องกัดเล่นเนี่ย
อยู่ไหน
นี่ไง
เบิ่งหน่อยป้ามันเบิ่ง
เบิ่งอะไรอ่ะเบิ่งหน้าป้า
ไม่มี
ไม่มีอะไร ไม่มีน้องพลอยเหรอ
ไม่
ไม่มีน้องพลอยเดินดีๆเดินดีๆรองเท้าก็ไม่ยอมใส่ เดี๋ยวก็ไปเหยียบอะไรเป็นแผลห้ามนั่งเดี๋ยวมันเปื้อนนะเดี๋ยวชุดนักเรียนเปื้อนนะ เราต้องถอดชุดนักเรียนออกก่อนถึงจะดื้อได้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายประตูก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเอาคลิปด้วย
ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนแล้วค่อยมาใหม่นะ
ตอนเย็นใช่ไหม